สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงระยะเวลานี้อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนั่นก็คือว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีพิจิกท่านเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เมื่อใดก็ตามที่มีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านก็พร้อมที่จะช่วย ค่ะเป็นคนที่ ถ้าไว้ใจใครแล้วท่านจะไว้ใจคนนั้นมากๆและที่สำคัญนะคะ ใจใหญ่ใจกว้าง เป็นคนเป็นนักคิดนักวางแผนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนและการใช้ไอเดียนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยทีเดียวค่ะไอเดียเข้ามาดีมากหลายท่านไอเดียนี้เต็มไปหมดนั่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำ เป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกนะคะ นิ่งไม่ได้นิ่งต้องคิดนั่นคิดนี่ และที่สำคัญ ช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่อารมณ์จิตใจอ่อนไหวง่าย มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น หลายท่านต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปงานตัวเองก็ต้องทำมีงานคนอื่นเข้ามาเสริมนะคะและงานของท่านจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องท่านจะแต่งกับงานค่อนข้างงานค่อนข้างที่จะยุ่งเวลาใน เวลาส่วนตัวจะลดลงเวลาในการทำงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่น และต่อมา การงานของท่าน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่จะเหนื่อยมากฉะนั้นท่านใดที่ทำงานประจำนะคะเร่งเคลียร์งานในมือของท่านนั้นให้รวดเร็วที่สุดอย่าชะล่าใจอย่าประมาทการทำงานเด็ดขาด งานไหนที่สำคัญให้ท่านรีบทำเพราะว่างานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ และต่อมาท่านต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเรื่อยๆและบางท่านจะได้คือทั้งงานหลักและงานช่วยเหลือมีมาแน่นอนเตรียมความพร้อมให้ดีๆเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังอารมณ์นิดหนึ่งนะคะบางช่วงบางจังหวะท่านก็ค่อนข้างที่จะนิ่งและเก็บตัวแต่บางอารมณ์ ถ้าเวลาที่จะต้องพูด ท่านก็จะเต็มที่ ให้ท่านระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าช่วงนี้นะคะใจเย็นบ้างเพราะท่านเป็นคนที่หัวร้อนพร้อมที่จะปะทะพร้อมเปิด ใครสะกิดนิดเดียวนี่ท่านจี๊ดเลยนะท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้และจะมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห มีคนชวนทะเลาะอย่าเดินตามเกมนะคะท่านจะต้องนิ่งเข้าไว้ ตั้งใจทำงานในความรับผิดชอบให้เต็มที่เพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและเยอะไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาการนำเสนอใดๆก็ตามในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีคนขัดแข้งขัดขานะคะ การนำเสนอจะยากนิดนึงแต่ขอให้ท่านนั้นมีความพยายามเถอะค่ะเพราะสุดท้ายแล้วจะสำเร็จนะคะครั้งแรกยื่นไม่สำเร็จนำเสนอไปแล้วมีคนขัดแข้งขัดขาเราก็ใช้วิธีให้พูดลับหลังคนอื่นอย่าพูดต่อหน้า คนอื่น ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดค่อยพูดแต่หากท่านจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะนำเสนออะไรก็ตามท่านจะต้องคุยนอกรอบคุยสองต่อสองจะดีที่สุดท่านใดที่กำลังวิ่งเต้นเรื่องสำคัญจะประสบความสำเร็จนะคะการทำงานของท่านเหนื่อยแต่จะมีข่าวดีค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีงานเหนื่อยข้อดีก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์ก็พอพยายาม ช่วงนี้นะคะ พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างเพราะท่าน บางวันก็เหงาๆนะ คิดมากแอบเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วย ฉะนั้นนะคะอย่าคิดมากรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างอย่าเป็นห่วงคนอื่นมากจนเกินไป ในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีพิจิกการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านมีดวงได้เงินพิเศษ ท่านมีดวงจะได้เงินจากบ้านรถที่ดินหรือบางท่านถ้า ท่านใดที่จะ ตั้งใจที่จะทำธุรกรรมนะคะเช่นยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถ จะประสบความสำเร็จนะคะอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างต้องแก้ไขเอกสารบางอย่างหรือว่า บางช่วงบางจังหวะอาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มยุ่งนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วท่านจะมีคนช่วยเหลือมีคนให้คำแนะนำและจะประสบความสำเร็จในที่สุดอย่าละความพยายามช่วงนี้ถึงแม้ว่าท่านทำอะไรก็ตามครั้งแรกไม่สำเร็จท่านจะต้องทำซ้ำ และให้มีแผนหนึ่งแผนสองสำรองเอาไว้บ้างนะคะ ถ้าวันนี้ เงิน สมมุติวันนี้ท่านจะ ท่านมีนัดแต่ไปตามนัดไม่ได้อ่ะฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่พร้อมหรือว่าเลทเลื่อนนัด ก็ให้ท่านทำอย่างอื่นต่อไปนะคะเพราะว่าท่านยุ่งมากนะ อย่าประมาทเรื่องเวลาเด็ดขาดนะคะและจะทำอะไรก็ตามถ้าไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกให้ท่านทำซ้ำเพราะท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะ รอคอยเงินจากส่วนใด โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะเจรจาต่อรองสุดท้ายแล้วจะสำเร็จค่ะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถขายที่ดินอสังหาจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นถ้าท่านรอลุ้นให้ลูกค้าได้รับการอนุมัติท่านมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะพ่อค้าแม่ขายค่อนข้างที่จะขายดีขายโดดเด่นกว่าคู่แข่งด้วยพยายามไลฟ์สดเยอะๆ เพิ่มช่องทางการขายได้ยิ่งจะเป็นการดีนะคะการเงินโดยภาพรวมแล้วค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการ ช่วยเหลือคนอื่นส่วนหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองหรือจะได้ใช้จะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถบ้านและที่ดิน นะคะมีทั้ง อ่าสมมุตินะอยู่ๆก็ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่าท่านอาจจะจัดการเรื่องบ้านรถที่ดินและต้องนำเงินบางส่วนเพื่อที่จะไปจ่ายค่านั่นค่านี่แล้วท่านจะได้บ้านได้รถก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้างจะมีมาเพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านจะสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีเพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีรายรับพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นและและตัวท่านเองนะคะ ก็หาเงินเก่งมาก ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่ม พบช่องทางการ ขยับขยายหรือว่านำเงินไปต่อยอดนะคะที่สำคัญถ้าการเงินมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ไวมาก การเงินในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะแต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ท่านเป็นคนหาแต่ต้องรับผิดชอบอีกหลายชีวิตในครอบครัวช่วงนี้นะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบริวารคนรอบข้างในครอบครัวของท่านบางคนจะสูงขึ้นนะคะให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆอย่าประมาทอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อในเรื่องของสุขภาพของชาว เอ่อลักชาวราศีพิจิกช่วงนี้พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเนื่องด้วยว่าท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา และท่านไม่ค่อยจะดูแลสุขภาพเท่าที่ควร พยายามดูแลใส่ใจสุขภาพนิดนึงพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะงานของท่านค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าคนรอบข้างอาจจะเป็นบุตรหลานหรือว่าคู่ครองคนรัก คนที่ท่านคุยอยู่เขาจะนำข่าวดีๆมาให้ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ